สวัสดีฮะ ท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะฮะโดยทีมพากย์ FC โดเรมอนวันนี้เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวตลาดจตุจักรมีน สาขา2นั่นเองนะฮะ วันนี้เราก็นะฮะเดินทางมา ถึงตลาดตอนช่วงเที่ยงนะฮะโดยประมาณวันนี้พบกับน้องซุปตามิวสิกนะฝากช่องใหม่ของน้องไว้ด้วยน้องซุปตานะฮะ น้องซุปตา Channel นั่นเองนะฮะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะฮะ ทุกท่านที่เมตตาน้องซุปตาในวันที่ 14 วันนี้วันเลือกตั้งนะฮะดูลักษณะนะฮะ คึกคืนก็น่าดูเลยต้องขอขอบคุณนะฮะสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะฮะทุกท่านด้วยนะฮะที่เมตตาน้องซุปตารู้สึกว่าผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้ยังไม่อยากจะจากน้องซุปตาไปเลยนะฮะเพราะว่าได้ชมการแสดงของน้องอย่างเพลิดเพลินเจริญใจนะฮะ ในใจก็คงจะคิดว่าเราอยากได้ลูกแบบนี้บ้างจังเลยนะฮะ <laughs> หยอกหยอกหยอกนะเอาละท่านผู้ชมวันนี้นะคะ เราก็เก็บนะฮะมาฝากนะฮะนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะฮะ วันนี้นะฮะ ต้องขอขอบพระคุณมากเลยนะฮะสำหรับน้ำใจที่ส่งให้ซุปตาอย่างมากมายเลยทีเดียวนะน้องซุปตาก็ยิ้มจนแก้มปีเลยทีเดียวนะฮะเต้นไปยิ้มไปนะฮะไม่มีการเหน็ดเหนื่อยเลย2 ชั่วโมงเต็มที่ในการแสดงตรงนี้แล้วกันนะฮะระหว่างที่น้องทำการแสดงนั่นเองนะ เราก็จะพาทุกท่านนะฮะไปเดินชมตลาดนะฮะที่อยู่ด้านในนะฮะ ของสินค้าเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะฮะ ก่อนที่จะไปนั่นเองนะฮะเราก็ต้องขอขอบคุณนะฮะร้านค้าด้านข้างด้านเคียงเราก่อนนะฮะ รวมไปถึงนะคะผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเลยนะฮะที่มามอบกำลังใจไม่ว่าจะเป็นทิปหรือ ไม่ว่าจะเป็นนะฮะการถ่ายรูปวิดีโอของน้องนะฮะก็เป็นกำลังใจให้น้องมากมายเลยทีเดียวละกันนะฮะ ช่วงนี้นะฮะเป็นระหว่างนะฮะการเลือกตั้งในวันที่ 14 นะฮะผู้คนก็จะดูคึกคักเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะฮะ ก็เรียกได้ว่านะคะวันนี้น้องก็นะฮะ แสดงสุดฤทธิ์สุดเดชนะคะเต็มที่เลยนะคะสำหรับการแสดงของน้องก็จะพบน้องได้นะคะ ทุกวันเลยนี่ขอบคุณสปอนเซอร์ใหญ่นะพี่คนสวยใจดีของเรานะคะขายกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะอยู่ตรงจุดนี้นั่นเองนะคะขอบคุณสำหรับน้ำดื่มนะคะหรือว่านะคะช่วงพักเบรกมาช่วยน้องร้องเพลงนะคะเพื่อหาทุนการศึกษานะคะรายได้มอบให้น้องซุปตาหมดเลยนะคะยังไงฝากไปอุดหนุนกระเป๋าพี่เขาด้วยนะคะอ้าวเดี๋ยวเรามาเข้าสู่นะคะ ข้างในกันเลยนะคะโอ้โห มันเลยนะคะโอ้โหสินค้าของเราเยอะแยะมากมายเลยนะคะแต่วันนี้ เป็นวันนะฮะเลือกตั้งนะฮะบางร้านอาจจะยังไม่เปิดเพราะว่าไปทำการใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนั่นเองนะฮะ โอ้ my god นะฮะ กางเกงสวยๆโอ้ถ้าเป็นเราสมัยก่อนนะฮะเราจะแวะซื้อเลยทีเดียวนะฮะตอนนี้ซื้อใส่ไม่ได้นะฮะอ้วนขึ้นนะฮะเราอ้วนขึ้นเราไม่สามารถที่จะใส่ได้แล้วนะฮะ อ้าวเดินกันต่อไปเลยนะฮะหลายท่านอ๋อก็สงสัยนะโอ้ทำไม นะไลฟ์สดอะไรอยู่หรือเปล่า คำตอบก็คือไม่ได้ไลฟ์นะแค่อัดวิดีโอลงช่อง YouTube นะฮะซุปตานะฮะ Channel นั่นเองนะฮะฝากไว้ด้วยนะกันนะฮะโอ้โหเสื้อผ้าสวยๆงามๆมากมายเลยทีเดียวนะมีทุกรุ่นทุกไซส์ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุนะฮะเด็กวัยรุ่นนะกางเกงยีนมากมายเลยทีเดียวนะฮะเสื้อผ้าเสื้อยืดหมวกกิ๊บเก๋แฟชั่นต่างๆโอ้ ทุกท่านเดินไปยังไงก็ไม่สุดนะฮะเพราะว่าไกลเหลือเกินสุดลูกหูลูกตาเลยนะเราต้องค่อยๆเดินนะถัดจากเรานี่ไปนี่ก็จะเป็นตลาดสดนะฮะคุณผู้ชม ตลาดสดด้านหลังนะจะมีของสดเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะโอ้โหเสื้อผ้าชุดนี้นะฮะช่างสวยบาดตาบาดใจเหลือเกินนะแต่เราเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวผอมเราจะกลับมาซื้อนะ อ่ะ เดินไปเรื่อยๆโอ้สินค้าของเรานะฮะราคาไม่แพงนะตั้งแต่ เริ่มต้นตั้งแต่20 บาทเท่านั้นเองนะคะไปจนถึง100 200 300แล้วแต่นะคะสินค้านั้นๆนะ โอ้โหเดินไปนะคะสุดลูกหูลูกตาเลยทีเดียว ไม่สามารถที่จะเดินหมดเลยนะเพราะว่าอะไรเดินไปเราก็เหนื่อยไปด้วยนะโอ้โหรองเท้าคู่ละ50 บาทเริ่มต้น50 บาทเท่านั้นเองนะ โอ้ เดินไปเดินมาแล้วรู้สึกว่านะฮะโอ้ท่านผู้ชมผู้ฟังให้ความสนใจนะฮะบอกว่าโห มันทำอะไรของมันนี่ <laughs> ต้องขออภัยด้วยในความไม่สะดวกนะฮะ เอาละ เราก็ไปต่อนะสินค้าของเราไม่ได้มีเท่านี้นะ สวยงามมากเลยนะคะตลาดเปิดนะเสาร์อาทิตย์ เริ่มเปิดตั้งแต่เช้าเลยนะคะจนนู่นแหละค่ะประมาณทุ่ม 2 ทุ่มได้นะฮะมาเชิญมาชมมาเที่ยวนะคะมาช็อปมา ซื้อสินค้าดูนะคะว่าสินค้าของเราจะตรงปกไหมเอ๊ะผ่านไปนี่สะดุดตาเลยนะนี่ของฝากนะคะใหม่ๆสดๆกันทุกวันเลยนี่ช่างเป็นกิโลกิโลนะฮะของฝากจากตลาดมีนบุรีนั่นเองนะคะโอ้โหเดินไปนะฮะ ชอบตัวไหนนะฮะมาเลือกซื้อกันได้เลยนะคะทุกคน วันนี้ก็จะเป็นบางร้านก็ไม่เปิดนะคะเพราะว่าเขาทำการหยุดไปใช้สิทธิ์กันนั่นเองนะคะสำหรับเราก็ไม่ได้อะไรเลยเนื่องจากว่านะคะมีแต่สิ่งของที่เรานะคะอยากได้ทั้งนั้นเลยนะวันนี้เราขอถ่ายเก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยววันหน้าเรามาซื้อกันใหม่เพราะว่าวันนี้รู้สึกว่างบประมาณในการช้อปปิ้งเราจะไม่มีเลยนะคะ มาเจอผ้าม่านสะดุดโอ้โหสะดุดลูกหูลูกตาเหลือเกิน ไม่แพงนะฮะ199 บาทนะฮะเซลล์ราคานี้โอ้โหที่จตุจักรมีนั่นเองนะฮะ ลองมาเลือกสรรดูนะชั้นบนของตลาดก็จะมีการนะฮะสอนเล่นกีตาร์สอนเล่นเปียโนสำหรับน้องๆหนูๆนะตีกลองด้วยนะท่านใดอยากจะ มา ใช้บริการก็มาติดต่อสอบถามได้เลยนะฮะโอ้โห เป็นยังไงล่ะฮะท่านผู้ชมเหนื่อยกันหรือยังโอ้โหที่นี่ไม่ได้มีแต่เสื้อผ้านะฮะ Beauty House นะฮะเสริมความงาม เป็นยังไงกันบ้างล่ะฮะโอ้โห เดินกันจนเมื่อยเลยละสิ <laughs> เราก็รู้สึกว่าเราก็จะเมื่อยเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเราจะขอตัวนะกลับไปอยู่จุดเดิมที่น้องซุปตาได้ทำการแสดงนะยังไงก็ฝากติดตามนะช่องของน้องซุปตาด้วยนะซุปตา Channel นะคะฝากไว้ให้ทุกคนได้ติดตามด้วยนะครับ